สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่บน ถนนสาย 226 นะครับ จากเมืองศรีสะเกษมุ่งหน้าแยกส้มป่อยน้อยนะครับ หรือว่ามุ่งหน้าอุทุมพรพิสัยนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ถนนเป็น4เลนแล้วนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนแค่2เลนนะครับ สวนกัน ก็ลำบากทีเดียวนะครับ สมัยก่อนที่จะขับเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ มาถึงช่วงบริเวณแถวๆนี้รถจะติดนะครับมาก็ไม่เชิงติดนะครับ แต่ว่า มันใช้ความเร็วไม่ได้นะครับ บางทีติดรถโดยสารติดรถบรรทุกอย่างนี้นะครับ ก็จะขับช้าๆแล้วก็สวนกันไม่ได้ เนื่องจากเช้าๆรถพลุกพล่านนะครับ ตอนนี้เป็นถนน4เลนแล้วนะครับ คันไหนวิ่งเร็วก็วิ่งเลนขวาไปคันไหนวิ่งช้าก็วิ่งเลนซ้ายไปนะครับ สะดวกสบายทีเดียวนะครับ ถนน 226 นะครับ จากแยกส้มป่อยน้อยเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ในเขตอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ หรือว่าจากอุทุมพรพิสัยเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ มีปั๊มน้ำมันมีปั๊มแก๊สด้วยนะครับ ข้างหน้านะครับ ตอนนี้เส้นนี้สะดวกนะครับคุณผู้ชม เป็นถนน4เลนมาจากอำเภออุทุมพรพิสัยเลยนะครับ มาจนแยกส้มป่อยน้อยแล้วก็เข้าเมืองศรีสะเกษ ทางด้านซ้ายมือคุณผู้ชมจะเห็นชาวบ้านนำหอมแดงแล้วก็กระเทียมมาขายนะครับ ก็เป็นของดีศรีสะเกษนะครับ หอมแดงกับกระเทียมนะครับ ใครมาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยเฉพาะอำเภอยางชุมน้อยกับราศีสไลกับหรือว่าวังหินนะครับ จะเห็นการปลูกหอมแดงปลูกกระเทียมกันเยอะทีเดียวนะครับ เป็นแหล่งปลูก หอมแดงที่ขึ้นชื่อนะครับ หรือว่าแหล่งปลูกกระเทียมที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็คือจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ อีก 15 กิโลเมตรถึงอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับคุณผู้ชม ถนนสี่เลนสวยทีเดียวครับ ถนนเส้น 226 นะครับ จากอำเภออุทุมพรพิสัย มาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ถนนเป็นถนนสี่เลนนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ แถวๆนี้ชาวบ้านนำหอมแดงนำกระเทียมมาขายนะครับ หรือว่า สินค้าพื้นบ้านนะครับ เป็นกล่องข้าวเป็นไม้กวาดกันมาวางขายริมถนนกันเยอะทีเดียวนะครับ แถวนี้นะครับ แต่ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับเป็น <coughs> วันธรรมดานะครับนี่เห็นไหมครับสองข้างทางนะครับ จะมีชาวบ้านนำ สินค้าพื้นบ้านมาขายไม่ว่าจะเป็นหอมกระเทียมไม้กวาดกล่องข้าวนะครับ แล้วก็ตะกร้าอย่างนี้นะครับเยอะเลยนะครับ ที่นี่คือถนนเส้น226นะครับจากศรีสะเกษมุ่งหน้าอุทุมพรพิสัยนะครับคุณผู้ชม บนถนนเส้นนี้นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่แห่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นปราสาทสระกำแพงใหญ่จะอยู่ในตัวเมืองอุทุมพรพิสัยอยู่ในอำเภอนะครับแต่ ถ้าเป็นปราสาทหินสระกำแพงน้อยก็จะอยู่บนถนนเส้นนี้แหละครับบนถนนเส้น226นะครับจากอุทุมพรมุ่งหน้าศรีสะเกษนะครับ ผมน่าจะขับเลยมาแล้วนะครับไม่เห็นแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ